9.8 รูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ ข้อ 1 เขียนกากบาททับรูปที่หายไปในรูปแบบรูปต่อไปนี้ จากภาพนะคะถังขยะไม้กวาด ถังขยะไม้กวาด มันคือการสลับกันนะคะถังขยะไม้กวาดถังขยะไม้กวาดภาพที่หายไปคือภาพถังขยะค่ะ ต่อไปนะคะ แซกโซโฟนกีตาร์แซกโซโฟนกีตาร์สลับไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นภาพนี้คือแซกโซโฟนค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ดินสอสองแท่งยางลบ ดินสอสองแท่งยางลบ ดินสอแสดงว่าดินสอมีอยู่หนึ่งแท่งขาดไปอีกหนึ่งแท่งดังนั้นภาพที่หายไปคือดินสอค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ฉะนั้นภาพที่หายไปคือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ภาพที่หายไปคือทรงกระบอกค่ะ ข้อ 2 เขียนกากบาททับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้ จากภาพนะคะจะมีแว่นขยายขนาดใหญ่เล็กใหญ่เล็กสลับกันไปนะคะฉะนั้นภาพที่หายไปตรงนี้นะคะก็คือแว่นขยายขนาดใหญ่ค่ะกากบาททับได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกล่องสีค่ะกล่องสีขนาดเล็กใหญ่เล็กใหญ่สลับกันไปนะคะฉะนั้น ส่วนที่หายไปตรงนี้นะคะก็คือกล่องสีขนาดเล็กค่ะกากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะจะเป็นรูปบ้านค่ะ บ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กตรงนี้นะคะภาพที่หายไปก็คือบ้านหลังใหญ่ค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะก็คือภาพไอศครีมค่ะ จะเป็นไอศครีมแท่งใหญ่ 1 แท่ง แท่งเล็ก 2 แท่ง แท่งใหญ่ 1 แท่ง ต่อไปนะคะก็จะเป็นแท่งเล็ก 2 แท่งค่ะ ฉะนั้นภาพที่หายไปตรงนี้นะคะ ก็คือไอศครีมแท่งเล็กค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ จะเป็นส้มผลเล็ก 2 ผล เว้นนะคะ ส้มผลเล็ก 2 ผล ผลใหญ่ ผลเล็ก 2 ผล ผลใหญ่ ฉะนั้นภาพที่หายไปตรงนี้ก็คือส้มผลใหญ่ค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ข้อ 3 เขียนกากบาททับรูปที่หายไปในแบบรูปต่อไปนี้ จากภาพนะคะ แจกันสีชมพู เว้นว่าง สีชมพู สีเขียว สีชมพู สีเขียว ฉะนั้นรูปแจกันที่หายไปตรงนี้ก็คือ รูปแจกันสีเขียวค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ หนังสือสีฟ้า สีชมพู เว้นว่างนะคะ สีชมพู สีฟ้า สีชมพู ฉะนั้นภาพหนังสือที่หายไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือสีฟ้าค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ รูปดอกไม้สีชมพู2ดอก สีฟ้า1ดอก สีชมพู2ดอก ภาพที่หายไปก็คือ สีฟ้าค่ะ กากบาททับได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะจะเป็นภาพหัวใจค่ะ สลับกันนะคะ สีเขียว1สีเหลือง2เขียว1เหลือง2ฉะนั้น รูปที่หายไปก็คือ หัวใจสีเหลืองค่ะ กากบาททับหัวใจสีเหลืองได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ วงรี สีส้ม สีน้ำเงิน สีส้ม สีน้ำเงิน สีส้ม สีน้ำเงิน ฉะนั้นภาพที่หายไปตรงนี้ก็คือ วงรีสีส้มค่ะ กากบาททับวงรีสีส้มได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการหารูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ